สวัสดีครับ ชาวสิงห์ ลัคนาสิงห์แล้วก็ราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้คลิปนี้ ก็ยังคงเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์อยู่นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่เรือนของราศีสิงห์นะ หรือว่าหากท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาจุดเกิดของตัวเองนะครับ ขอให้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 16 สิงหานะครับ ไปจนถึงวันที่ 16 กันยายนของทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็คือคนราศีสิงห์นั่นเองนะ ก็สามารถที่จะ เอามาใช้อ้างอิงดูร่วมกันได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับชาวสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นั้น พระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนมรณะก็จริงนะครับ แต่ว่าก็มีตำแหน่งเป็นถึงมหาอุด และยังเข้ามาอยู่คู่กันกับดาวพฤหัสนะครับ สุภเคราะห์ดวงใหญ่กลายเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ ในขณะที่พระเสาร์เจ้าเรือนอรินั้น ท่านก็ยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านของตัวเองก็คือเรือนอริเช่นเดิม แต่ว่าก็จะมีพระพุธซึ่งเป็นดาวการเงินแล้วก็โชคลาภเนี่ยยกย้ายเข้ามาเสริมกำลังกัน ได้เป็นคู่สมพลนะครับ แล้วก็เล็งไปยังเรือนวินาศ ส่วนพระอังคารซึ่งเป็นดาวพันธุก็คือรากฐานชีวิตความมั่นคงของชีวิต แล้วก็สู่พระหรือความสำเร็จนั้นนะครับ ก็ยังคงเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์ปัสสาวะอุดมเกณฑ์อยู่ที่จุดจอมฟ้า ซึ่งก็มีอิทธิพลโดดเด่นในเรื่องของการงานนั่นแหละครับ แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือก่อนหน้านี้นะครับ พระอังคารท่านเดินวิกลคติก็คือโคจรถอยหลัง งานมันก็อาจจะดีแหละ แต่ว่ามันก็ล้นมือไปหมด อีลุงตุงนางไม่เป็นชิ้นเป็นอัน หรือว่า control งานไม่ค่อยอยู่นะครับนะควบคุมงานไม่ค่อยได้ หรือว่างานสำคัญสำคัญบางอย่างก็อาจจะทำไม่ได้เสร็จสิ้นดีด้วยซ้ำไป แต่ว่าเข้ากุมภาพันธ์มาเนี่ยนะพระอังคารท่านจะหันกลับมาโคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้ว ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะ ผมก็กำลังจะบอกกับชาวสิงห์ว่ากุมภาพันธ์นั้นนะครับ โอกาสในเรื่องของการของงานหรือว่า ช่องทางการหาเงินหารายได้สร้างผลประโยชน์อื่นใดก็ตาม จะมีเข้ามาเยอะมาก นะแม้แต่กับคนที่ทำงานประจำนะครับ ก็จะมีภาระภายนอกเหนือจาก งานประจำที่ตัวเองทำอยู่หรือว่าภาระที่ตัวเองทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ OT หรือว่าพาร์ทไทม์ภายนอกก็ตามแต่ นะครับ โอกาสก็ค่อนข้างที่จะมีเข้ามาเยอะ มีเข้ามาให้ได้สร้างให้ได้เก็บให้ได้เกี่ยวค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แต่ละอย่างก็จะล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งโชคลาภแล้วก็ผลประโยชน์ให้กับเจ้าชะตาอยู่ไม่น้อย นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในลักษณะอิสระนะ จะมีช่องทางใหม่ๆ มีลู่ทางใหม่ๆเข้ามาหลากหลาย ใครที่กำลังวางแผนหรือว่าคิดอยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ ต้องบอกว่าโอกาสมาแล้วนะครับ พระพุธดาวลาภผล ดาวการเงิน แล้วก็เป็นตัวแทนของความคิดการวางแผนการค้าการขายเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินดีมีพลัง มองไปทางไหนก็ เห็นแต่เรื่องของงาน แลไปทางไหนก็เห็นแต่โอกาส หรือแม้แต่จะคิดจะเครียดไอเดียอะไรออกมาดีๆเนี่ยสมองมันก็ลื่นไหลมองการไกลมีวิสัยทัศน์ดีเรียกได้ว่า ความคิดการอ่านเนี่ยนะมีการวางแผนต่างๆได้ค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ แล้วก็จะเป็นเดือนที่ มีคนให้การอุปถัมภ์ดีด้วย เพราะว่าดาวการงานนั้นท่านไปอยู่คู่กับดาวพฤหัสนะถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรือนมรณะก็ตามแต่ว่าด้วยความเป็นเกษตราธิบดีของดาวพฤหัสแล้วก็ความเป็นมหาอุดของดาวการงานนั้น ย่อมส่งผลดีมากกว่าเสียกล่าวก็คือ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้หรือมีโอกาสดีๆในเรื่องของการของงานเข้ามานะสิงห์บางคนก็อาจจะ ได้ทำ2อย่าง3อย่างหรือว่าจับงานหลายทาง มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบพร้อมๆกันหลายหน้าที่ แล้วก็มีเกณฑ์ของการเดินทางเข้ามาด้วยนะครับ พระอาทิตย์เนี่ยเข้ามาเล็งจุดกำเนิดโดยเฉพาะช่วงกลางๆเดือนนะประมาณวันที่12กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่17กุมภาพันธ์ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีภาระเยอะภาระตึงมือแล้วก็เดินทางบ่อยด้วย นะครับทั้งใกล้ทั้งไกลนั่นแหละมีเข้ามาหมดเลยบางท่านก็อาจจะไปๆมาๆในระยะสั้นๆนะครับแต่ก็ได้เดินทางบ่อยเพราะว่าในเรื่องของงานแต่บางท่านก็ไปไกลเลยนะย้ายที่ย้ายทางย้ายถิ่นฐานเดินทางไปไกลเลยเพราะว่าสิงห์บางท่านเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางเพราะว่าเรื่องงานด้วยนะครับคือ ย้ายที่ตามงานหลายคนก็ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมหลายคนก็ หรือว่าหางานใหม่มานานแล้วนะช่วงนี้ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการของงานเข้ามาเอาเป็นว่าถ้ามองในเรื่องของงานน่ะก็จะเป็นเดือนที่หยิบจับทำอะไรก็จะสำเร็จนั่นแหละครับติดต่อเจรจาอะไรก็จะเป็นผลไปหมดถึงแม้ว่าอาจจะต้องได้ใช้ความพยายามอยู่บ้างก็ตามแต่ นะครับแต่ว่า ดวงอุปถัมภ์ก็มาแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ชาวสิงห์เป็นต้นเรื่องเป็นต้นคนคิดหรือว่าเป็นผู้ริเริ่มเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนช่วยเหลือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเห็นความมุ่งมั่นเขาก็จะเมตตานะครับจะซื้อจะหาคู่ค้าก็จะคิดราคาที่เป็นธรรมนะครับการค้าการขายลูกค้าทั้งเก่าใหม่ต่างก็ ให้การสนับสนุนถึงแม้ว่างานอาจจะยังเหนื่อยแต่ว่าเงินทองหรือผลประโยชน์เองก็ไหลเข้ามาไม่เคยขาดเช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงตั้งแต่วันที่ 5 ไปจนถึง 21 กุมภาเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายหลายทางเข้ามาก็ตามนะครับแต่ว่ารายรับเองก็ยังหาได้คล่องอยู่หาได้ง่ายอยู่หยิบจับอะไรมันก็ยังกลายเป็นรายรับรายได้แล้วก็ผลประโยชน์เป็นเงินเป็นทองได้หลากหลายช่องทางเข้ามาอยู่ผมจึงมองว่าถึงแม้ช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายนู่นรายจ่ายนี่ยุ่มยิ้มอยู่บ้างก็ตามแต่ว่า รายรับเองก็น่าจะครอบคลุมกับรายจ่ายเหล่านั้นได้ไม่เป็นปัญหายิ่งเลยเข้าไปตั้งแต่วันที่ 22 เป็นต้นไปนะครับรายได้ก็จะยิ่งดีขึ้นรายจ่ายเองก็สามารถที่จะควบคุมได้ดีขึ้นคือเรื่องของการเงินเนี่ยกุมภาพันธ์ผมมองว่าดีกว่าช่วงมกราที่ผ่านมาอยู่พอสมควรนะถึงแม้ว่าการจับจ่ายใช้สอยมันจะยังมีมากอยู่แต่ว่า มันก็มีเงินเข้ามาหนุนน่ะเข้ามาใช้จ่าย จะมีช่องทางจะมีผลประโยชน์ใหม่ๆเข้ามาให้ได้เลือกให้ได้หาแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันอาจจะต้องแลกมากับความรับผิดชอบในระดับหนึ่งเลยกันทีเดียว บางท่านก็อาจจะมีงานประจำหรือว่ารายได้หลักทำอยู่แล้วก็อาจจะมีรายได้เพิ่มช่องทางที่1ช่องทางที่2ช่องทางที่3ทำเสริมขึ้นมาอย่างนี้นะครับจึงจะทำให้มีรายรับหลากหลายช่องทางไหลเข้ามามากขึ้นแต่แน่นอนละภาระเองก็จะมากตามด้วยเช่นกันขออย่างเดียวนะอย่าใจดีจนตัวเองนั้นถูกเอารัดเอาเปรียบก็พอนะชาวสิงห์นะโดยเฉพาะมีคนเข้ามาทำดีด้วยพูดดีด้วยเนี่ยคนสิงห์มักจะใจอ่อนหรือแม้แต่กับคนรอบตัวเองก็ตามแต่นะครับเช่นเราบุตรหลานบริวารเนี่ยชาวสิงห์ดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้วยิ่งเป็นคนของตัวเองนะถ้าถูกใจขึ้นมาซะอย่าง โอ้ยเปจนต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเปก็มีมาแล้วนะชาวสิงห์นะฉะนั้นความใจอ่อนของตัวเองนี่แหละระวังให้ดีๆเจ็บแล้วไม่เคยจำชอบทำพลาดซ้ำๆอยู่นั่นแหละเพราะว่ามันก็คือจุดอ่อนของชาวสิงห์ทั้งหลายนั่นเองนะครับต้องระมัดระวังจุดนี้ด้วย และอีกอย่างนะครับเรื่องของสุขภาพเดือนนี้ถึงแม้ว่า อาจจะเป็นเดือนที่มีโอกาสในเรื่องของรายได้และก็ผลประโยชน์เข้ามาค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าเรื่องของสุขภาพกลับเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเอาไว้ พระอาทิตย์ดาววาสนาเดินเข้าไปเป็นประอยู่ในเรือนคู่ศัตรูก็คือเรือนของพระราหูตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับฉะนั้นช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆกันสักนิดหนึ่งนะ ผมมองเห็นชาวสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดเกินไปหรือว่าจริงจังเกินไปกับตัวเองหรือแม้แต่กับภารกิจรอบๆตัวเองก็ตามแต่นะครับมกราที่ผ่านมาเนี่ยก็ลุยกันมาเต็มที่แล้วเหนื่อยกันมาเยอะแล้วเจ็บกันมามากแล้วเข้ากุมภาพันธ์มาถึงแม้ว่าตัวช่วยมันเริ่มที่จะมีเข้ามามากกว่ามกราที่ผ่านมาแต่ว่าทั้งปัญหา ในเรื่องของสุขภาพอาจจะไม่ใช่ของตัวเองซะทีเดียวอาจจะเป็นของคนรอบตัวคนในบ้านหรือว่าของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านก็ตามแต่นะครับที่อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาให้ได้คิดมากให้ได้เครียดอยู่ หรือมีเรื่อง มีข่าวคราวบางอย่างภายในครอบครัวนี่แหละที่ทำให้เกิดเครียดขึ้นมากระทันหันนะครับหลายคนอาจจะมีความคิดเยอะทำงานมากพักผ่อนน้อยสมองก็เบลอๆหลงๆลืมๆก็มีหลายคนภาระรอบตัวจนเกิดความกดดันโดยเฉพาะภาระใดก็ตามกิจกรรมใดก็ตามที่ต้องได้ทำร่วมกันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับบุคคลอื่นก็มักจะมีปัญหายุ่งยากเข้ามาให้ต้องได้ปวดหัวหรือให้ต้องได้แก้ไขนะครับคือดาววาสนาเนี่ยไปอยู่ในเรือนคู่ศัตรูแล้วก็ไปอยู่ในบ้านของเขาแถมตัวเองเนี่ยก็มีคุณภาพเป็นประอีก ผมอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องวุฒิภาวะทางอารมณ์กันสักนิดหนึ่งนะชาวสิงห์นะใจค่อนข้างที่จะร้อนควบคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่เสียอาการเพราะว่าคนอื่นหรือว่ามีคนเข้ามาสะกิดทำให้อารมณ์ขึ้นอารมณ์เสียจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับเพราะว่ามัน ทำให้ภาพลักษณ์ของคุณนั้นเสียหายเครดิตเองก็ตกความน่าเชื่อถือพร้อมทั้งโอกาสดีๆอื่นๆหดหายไปตามกันหมดเลยถ้าเกิดเสียหายขึ้นมานะครับนี่คือจุดที่ต้องระมัดระวังในเดือนกุมภาพันธ์ส่วนความรักนั้นนะครับพระศุกร์เดินเข้าเรือนมรณะโดยรวมแล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสดชื่นมากนักสักเท่าไหร่ในเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ้งกิ้งนะคนมีคู่ความสัมพันธ์ยังอยู่กันในแบบลักษณะต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยในเรื่องของการของงานหรือว่าภาระภายในบ้านในครอบครัวแต่อย่างไรก็ตามการสื่อสารกับคู่ครองหรือว่าคนของตัวเองเนี่ย พยายามพูดให้กำลังใจกันหน่อยนะอย่าไปใช้คำพูดที่มันฟังแล้วมันบั่นทอนจิตใจหรือว่าเกิดความหดหู่ในจิตใจอะไรนิดๆหน่อยๆก็ประคับประคองกันนะครับอย่าพยายามสร้างเรื่องสร้างราวในเดือนนี้โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะหรือตั้งแต่วันที่ 20 เป็นต้นไปเดี๋ยวเรื่องเล็กมันจะกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับ ส่วนคู่ไหนที่มีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วผมมองว่าชาวสิงห์ช่วงนี้ ค่อนข้างจะเหนื่อยนะกับสัมพันธ์เริ่มที่จะปล่อยวางมากขึ้นกับอดีตที่มันมีปัญหาอยากที่จะหันหน้ามาดูแลตัวเองให้มากขึ้นอยากที่จะสร้างอนาคตใหม่มากกว่า และคนโสดเองนะครับก็น่าจะมีมิตรใหม่ๆเข้ามาแหละจังหวะนี้โดยเฉพาะรู้จักกันทางโลกออนไลน์นะครับแต่ว่า ก็ต้องบอกตรงๆว่าช่วงนี้ใจมันอยากจะพักในเรื่องของรักเอาไว้ก่อน <laughs> มันเป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะว่าหลายคนก็อาจจะยังโฟกัสอยู่กับเรื่องของงานนะครับหรือว่าภารกิจอะไรต่างๆก็แล้วแต่รอบตัวที่มันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะในจังหวะนี้นะครับก็คงจะฝากกับชาวสิงห์เอาไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันกุมภาพันธ์นะช่องทางการทำเงินการสร้างผลประโยชน์ค่อนข้างที่จะ มีมากอยู่ แต่ก็อย่ากดดันตัวเองนะครับวุฒิภาวะทางอารมณ์คือสิ่งที่ต้องข่มให้ได้ในเดือนนี้นะแล้วก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากมันเครียด นะให้ทำเท่าที่ทำได้นั่นแหละแล้วก็นอกจากเรื่องของสุขภาพแล้ว ผลประโยชน์ของตัวเองก็ต้องดูแลให้ดีๆอย่าไปค้ำประกันอะไรให้ใครมั่วๆอย่าไปตกปากรับคำอะไรมั่วๆในเดือนนี้ไม่ค่อยดีนะอย่าใจดี จนทำให้ตัวเองเดือดร้อนอ่ะโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองนะต้องดูแลให้ดีๆก็ขอให้กุมภาพันธ์นั้นเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวสิงห์ทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ